สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเล จะมาสอนหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เรื่องจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งแสนค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่า ซึ่งวันนี้คุณครูจะมาสอนในการอ่าน การเขียนจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งแสน เราไปดูกันเลยดีกว่านะคะเด็กๆคะ จำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งแสนแต่ไม่เกินสิบล้าน จากภาพ จะเห็นได้ว่าหลักหน่วยมีจำนวนสองหน่วย หลักสิบ มีจำนวนสามสิบ หลักร้อยมีจำนวนสี่ร้อยหลักพันมีจำนวนหกพัน หลักหมื่นมีจำนวนสองหมื่น หลักแสนมีจำนวนสี่แสน และหลักล้านมีจำนวนหกล้าน ซึ่งจะเขียน ได้เป็นตัวเลขไทย ได้ดังต่อไปนี้ค่ะ อ่านพร้อมกันอีกทีคือ หกล้านสี่แสนสองหมื่นหกพันสี่ร้อยสามสิบสอง เอ๊ะ ยังไม่เข้าใจใช่ไหม เรามาดูตัวอย่างกันต่อไปเลยนะคะ จากลูกคิดแสดงจำนวนในข้อนี้ เราจะเห็นได้ว่า หลักหน่วยมีทั้งหมดจำนวนสี่หน่วย หลักสิบมีทั้งหมดจำนวนเจ็ดสิบ หลักร้อยมีทั้งหมดจำนวนสามร้อย หลักพันไม่มี หลักหมื่นมีทั้งหมดจำนวนหกหมื่น หลักแสนมีทั้งหมดจำนวนห้าแสน หลักล้านมีทั้งหมดจำนวนเก้าล้าน ซึ่งจะเขียนได้เป็นตัวไทยได้ดังต่อไปนี้ค่ะ และอ่านได้ว่า เก้าล้านห้าแสนหกหมื่น สามร้อยเจ็ดสิบสี่ จากสองตัวอย่างนั้นจะเป็นจำนวนที่อยู่ ในหลักล้าน แต่ถ้ามากกว่าหลักล้านนั้นจะพูดอย่างไรเนาะ เรามาดูกันเลยดีกว่าจากตัวอย่างนี้นะคะ จากลูกคิดแสดงจำนวนในข้อนี้ เราจะแสดงได้ว่าหลักหน่วยมีทั้งหมดจำนวนสี่หน่วย หลักสิบมีทั้งหมดจำนวนหกสิบ หลักร้อยมีทั้งหมดจำนวนสองร้อย หลักพันมีทั้งหมดจำนวนหนึ่งพัน หลักหมื่นมีทั้งหมดจำนวนเจ็ดหมื่น หลักแสนมีทั้งหมดจำนวนห้าแสน หลักล้านมีทั้งหมดจำนวนสี่ล้าน และหลักสิบล้านมีทั้งหมดจำนวนแปดสิบล้าน ซึ่งจะเขียนได้เป็นตัวเลขไทยดังต่อไปนี้ และอ่านได้ว่าแปดสิบสี่ล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่ ว้าวว้าว ถ้าตัวเลขที่มันมากกว่าสิบล้านล่ะ เอ๊ะ จะพูดยังไงเนาะ เรามาดู ตัวอย่างนี้กันดีกว่า ลูกคิดแสดงจำนวนหลักหน่วย มีทั้งหมดจำนวนเก้าหน่วย หลักสิบมีทั้งหมดจำนวนสามสิบ หลักร้อยมีทั้งหมดจำนวนหกร้อย หลักพันมีทั้งหมดจำนวนห้าพัน หลักหมื่นมีทั้งหมดจำนวนเก้าหมื่น หลักแสนมีทั้งหมดจำนวนสามแสน หลักล้านมีทั้งหมดจำนวนหกล้าน และ หลักสิบล้านมีทั้งหมดจำนวนห้าสิบล้าน หลักร้อยล้านมีทั้งหมดจำนวนเก้าร้อยล้าน และหลักพันล้านมีทั้งหมดจำนวนสามพันล้าน ซึ่งเขียนได้ แสดงด้วยตัวเลขไทยได้ดังต่อไปนี้ อ่านว่า สามพันเก้าร้อยห้าสิบหกล้านสามแสนเก้าหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบเก้า เห็นไหมคะ ไม่ยากอย่างที่คิดเลย ตัวเลขมากๆ มันก็อ่านได้ นักเรียน วันนี้พอจะเข้าใจกันแล้ว คุณครูเลก็ต้องขอบ๊ายบาย จบหน่วยแบบใสๆแล้ว แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ